ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับอยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ Bushwack ก็เกิดมาครับวามาที่ด้านล่างครับผม ไปยิงสไลด์อ่าแมงมัดยมรอแล้ว <laughs> ลาเกิดมาหนึ่งชีวิตครับผม ไปทีเดียวสู่วายเก็บลาไปได้ อ่ะที่สิบสกอร์ก็สิบสองต่อสิบห้า ห่างนิดหน่อยอ้าวชาแมน ตุย อ่ะเกมนี้ก็ไม่นานนะครับถ้าเกมไวก็ต้องพี่คนนี้เลยครับฉลามหัวค้อน เออวาต้าเป็นฉลามหัวค้อนเนาะโคตรเท่เลย เอาเป็นเอลเดอร์ครับผมฝ่ายเรามี อ่า Bushwack แม็กมัดมีพระ ไฮโลแล้วก็ดวงนะครับ พอพูดถึงพระก็ <laughs> ไม่รู้บอสพระจะเกมหรือเปล่างานนี้บอสพระ เออมาติดตามข้าไปตอนต่อไป มา ฝั่งเราเอ้ยฝั่งตรงข้ามมีลานะครับมีเดดลีฟชาแมนทาโร่แล้วก็มาดอน เฮ้ยแคนเดียวกันสี่คนเลยเหรอเนี่ยสี่ตัวล่างนะครับ โอ้ยเราเล่นเป็นแท้งสาม sup หนึ่งอ่ะมาด้วยกันไม่แบบ carry หนึ่งแล้ว sup มาเลี้ยงเหรอ ให้ sup กับคนที่ไม่เล่นด้วยกันอ่ะ เลือดจะมาด้วยกันหมดแหละไม่อยู่แคนเดียวกันหรือเปล่า ปาบสไลด์ ยิง อ่ะสไลด์ยิงยิงปาบทีเดียวโอ้ยติดคีปลาตันช่วยฮะแต่ว่าโดนหลบ อ่าพระพยายามรักษาเลือดให้น้อยครับจะได้ skill หนึ่งแรงๆ ไปไหนครับลา เก็บสอง ไหนมาเสียมาโอ้โหเก็บสามเหลือทาโร่ตัวเดียวฮะทาโร่ได้ rune walk ครับเลยไม่ได้เปิดเผยตัวตน จะเอาไอ้นี่เหรอจะเอาพระเหรอ คือถ้าถ้าตีมานะมันใส่ปีกกับมันสลับเลือดกับมานะมันไม่ได้เนี่ยถ้ามันไม่ลงนะ จะเอาลงต้องมี skill stun ที่ ไม่ให้มัน ใช้ skill ทันนะครับ น่าจะรอดีกว่า รอเพื่อน น่าเดินตามหลังอยู่ครับ ดอนมาเติมแล้วดอนก็ไม่มีซีซี ป๊าบนี่ครับดอนโดนเสียบโดนตันก่อนด้วยครับมาฮัลโหลเกี่ยว skill หนึ่งดึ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 งโอ้ยตายโอ้บุญแบกกูตาย ฮัลโหลครับหนีก่อนนะ ยังไงแมงมัด ตีเสียบ โอ้โห skill หนึ่งพระ โอ้ยเดลีฟแอบชุบอามาดอนขึ้นมา เนี่ยทำอะไรไม่ได้ ดวงมาตานช่วย อ่าเดลีฟเหนื่อยไปแล้ว โอ้ยแมงมัดเสียบช่วยครับสวยอยู่ไฟเราตันอย่างเยอะตันสามอ่ะแล้วลามาเรียบร้อยเลยดวง แต่ว่าชาแมนได้คิวเฮ้ยดอน เหนื่อยเท่าไหร่ เอ้ยตายนะเอาตายนะเฮ้ยชาแมนเอาเสื้อคลุมมา อ่าครับพระมีปีกแต่ว่าชาแมนมีเสื้อคลุมหูเจอ skill หนึ่งพระไปอ่ะโคตรแรงครับดอนล่วง เอาบุญแบกมา ยิงยิงอันนี้มีเสื้อคลุมเหรอเก็บสอง โอ้ยพระแบ่งไปตัวหนึ่ง เมื่อกี้นึกว่าชาแมนจะให้เสื้อคลุมมาดอนนะเนี่ย เอามาโซโล่คองนะครับ อ่าเวลสิบสองครับมีเอลเดอร์กับ อ่าคอน damage ยี่สิบสี่นะฮะแค่แค่นี้ก็เอาได้แล้ว ตรงตรงรองเท้าโซโล่ชิล มาซอยไปชิวๆ แต่วันนี้ก็เห็นข่าวไอ้นี่เว้ย แข่งแข่ง อาร์ วี โดนแบนปั๊มแรงโดนแบนไปแล้วนะนี่มีโดนแบนก็หาไม่ ทีมอะไรโดนไม่รู้จำไม่ได้รู้ว่าได้แค่ว่าโดนเรื่องอะไร โดนเรื่องการพนันนะครับอ่านักแข่งมันแข่งพนันละผมไม่รู้ว่ารายละเอียดเนี่ยแทงทีมเองหรือหรือแทงทีมตรงข้ามเวลาแข่งอะ เอออันนี้อยากรู้เหมือนกันนะแต่ที่น่าสนใจคือไอ้ทีมงานรู้ได้ไงวะ เออไปสืบรู้ได้ไงรู้เหรอแทงเว็บไหนหรือว่าราคาแม่งไหลแปลกๆแม่งใส่เยอะจัด โดยปกติ โดยปกติเขาว่าถ้าล้มมวยล้มก็คือแทงตัวเองไงเอ้ยแทงฝั่งตรงข้ามเพราะว่าตัวเองจะล้มไงแต่ผมไม่รู้ในเคสนี้ยังไงแต่น่าสนใจคืออู้ทีมงานสืบรู้ได้ไงวะแทงผ่านเว็บแล้วแบบ ราคามันแปลกเหรอหรือ หรือรู้ยูทหรืออะไรเออเขาสืบจนได้วะ เป็นเรื่องที่ไม่น่าจับได้ก็จับได้ เฮ้ยยังไง เดลีฟ มาเปิดตัวทองครับผมเกมสอง เออต่อนะฮะโมต่อนั่นแหละ หรือว่าไอ้คนในเนี่ยมันไปบอกเพื่อนมันเยอะว่าเอ้ยมันมันอย่างนี้อย่างนั้น ก็เลยเกมหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบ เออจับได้มันโคตรเก่งอะ สืบจนได้ มา อย่างไงครับอาวาดอน อ่ะสายนี้ก็รับยิงสวย แล้วเรียบร้อยอ่ะหมดดิ โอ้ยโอ้โหเดลิฟมาชุบมาอย่างงี้หวานเจี๊ยบชุบมาสองเลือดหารสองครับผมไปยิงต่อโอ้โหเอาครับเก็บสามมา double ยังมี double ยังมีพาแบ่งไปตัวหนึ่ง ไปไหนมาดอนนะครับซีหนึ่งคูดาวอยู่ ไม่ตามครับเอ้ย มันเอาของไว้ฝากใครวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอาของฝากเพื่อนมึงตายของมึงก็ไม่ได้ใช้เด้อ เอาฝากเพื่อนมันใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวของฝากเพื่อนอีก อ๋อยื่นผิดหรือเปล่าจะยื่นขวดเป็นยื่นของหรือเปล่า ของเลยนะหนึ่งนาที มาไปชิวๆเออสมัยก่อนสมัยสมัยมวยอ่ะใช่ไหมมวยมันก็แน่นอนการลงพนันกันเยอะ แต่สมมติว่าถ้า ไปดูบอกก่อนป๊าบยิง เอ้ยโดนเกี่ยว แล้วยังไงสไลด์ยิงยิงยิง โอ้ยสวยเก็บเดลีไปได้ แมงมัดเสียบช่วยครับเก็บไปสอง ไปไหนอะชาแมนเครื่องติดโอ้โหโดนตันสไลด์ยิงแจ๋วเก็บสาม พี่ดอพี่ดอหลังแข็งมีคองมีคองไม่เป็นไร โอ้โห ไม่ทันได้คิวนะครับกำลังรีเกิดอยู่ สมัยก่อนนะ ว่าเล่าว่า <laughs> นักมวยต่อยกันใช่ไหมนักมวยมันล้มง่ายเพราะมันต่อยคนเดียวอะสมมติไปเล่นเป็นทีมฟุตบอลแม่งล้มยากวะ แล้วเหมือนแบบคนนี้แม่งเสียเปรียบอยู่แต่ทำไมราคามัน แข็งหรือว่าราคามันไม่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 นั่นเลยอะไรเงี้ยราคามันแปลกจังเออเพราะว่าแบบเหมือนอีกฝั่งหนึ่งไปแทงทางนู้นเยอะไปจนเลทมันผิดสังเกตก็เลยอาจจะโป๊ะหรือเปล่า อ่าอันนี้เนี่ยสมมติว่าทีมแข่ง อาร์ วี มันก็มีมีแทงใช่ไหม สมมติว่าราคาแม่งแปลกเอ้ยทีมนี้แม่งน่าเป็นต่อว่ะแต่ทำไม คนในเคี้ยแม่งลงทีมนั้นเยอะแล้วราคามันแปลกอาจจะมีส่วนเรื่องนี้ <laughs> ไอ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดาเดานะ เอาอะไรต่อ ธนู แคนหัวรวย นะฮัลโหลบอก <laughs> ฮัลโหลอยู่ฝั่งนู้นนี่มาสี่ฮัลโหลมาเดี่ยวไง แจกแจกเฮียอะไรนักหนาก็ไม่รู้ <laughs> กดสี่แล้วอีกคนหนึ่งหาไม่ได้เหรอจะได้กดห้าไปไม่ต้องด่ากัน <laughs> โดนไพโลโซโล่ตายแล้ว <laughs> ไปฮะตะโลครับยิงแล้ว เล่นกระจอก เรียบร้อยอ่าทะเลาะกันแล้ว มาสไลด์ยิงเก็บสอง มามีเด้งเลือดต่อชาเมนเก็บสาม นายพ่อมึงใจความถึงมากใช่ไหมเออ น่าจะพูดถึงอามาดอนหรือเปล่าไอ้ไมตี้นะ เป็นที่อะไรกับอามาดอนไม่รู้ทะเลาะทะเลาะกันแล้ว แล้วมึงเถียงสู้เขาไหวเอาสี่หนึ่งอ่ะ นะมึงเถียงสู้เขาได้เหรอ เขามีสี่มีตัวเดียวอ่ะ มาป้อมไหม อ่ามีตัวทองเอลเดอร์ครับแล้วก็ธนู ธนูนี่เพิ่มระยะการตีนะครับไว้ขึ้นวิ่งโบต่อ ความเร็วสามสิบระยะหนึ่งร้อย หก เอ จี damage สี่หน่วย มาสไลด์มายิงยิงทีเดียวเอ้ย มีเกิดหรอ ครับยิงดอลต่อฮะแล้วสไลด์มาเอาชาแมนป๊าบป๊าบโอ้โหอิ่มไปแล้ว มา ดวงมาครับ แล้วก็ตันยิงแจ๋วโหยเก็บสาม ไปแงมาทีมมันก็อาจจะพลาดกันได้นะครับ เราชอบมีดราม่าแบบว่าเอ้ยเฮียเอ้ยแม่งเซ็งว่ะแต่ข้าแม่งกด carry แล้วมาด้วยกันกับ sup แม่งเลี้ยงสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้เลี้ยงดีจ้าอะไรเงี้ย เออบางคนเขาแบบไม่ชอบไง สู้ยากมาสู้ยากเหมือนเรา carry แล้วไม่มีใครเลี้ยงฝั่งตรงข้ามแม่ง carry แล้วมี sup เลี้ยงอะเสียเปรียบไง กู <laughs> ขอเขาแค่เกมบ้าสิบทู ฮัลโหล ฮัลโหลเดือดจ้า ไปมาอุ้ยเป้าอีกทีเดียว Bushwack โอ้ยดีนายไปสวย ขอเป็นวิงโบครับผม เล่นอย่างโง่ ไอ้ทาโร่เดือดจัด กดมาด้วยกันแท้ <laughs> มึงว่ามันจะแข่งกี่โมง <laughs> ซ้อมแข่งไง มาต่อต่อต่อ อ๋อแข่งนึกว่าแข่ง มันจะแข่งกี่โมง ดอพี่ดออ่ะ มาโดนเนิร์ดครับยิงสู้ โอ้โห ไปจีจี จีจีโอ้ยตายตายเพื่อนช่วยด้วยอ่ะกดตัวทองทันนะครับมายิงสวนอยู่ครับ ไปไหนอะลาโอ้โห ดอนมันมีตัวแพ้ทางอยู่อ่า ดอนแพ้ทางพระเหรอ อ๋อบอกกับทางฟ้าแล้วเล่นหน้ากากไม้ครับ เฮ้ยแต่เลือดมันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ย ปกติมันเลือดได้หนึ่งไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเลือดมันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยได้วะ แล้วมันเจอ อันติพาไปเลือดมันหายหมดเลยดิ ดอนหนึ่งหนึ่งกับผมเออ เหมือนถ้าเลือดมันเหลือ ร้อยหนึ่งเวลามันอันตีใส่ใครฝั่งตรงข้ามก็เหลือประมาณนั้นประมาณเดียวกับมันอะประมาณ สมมติเลือดเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ มันอันตีใส่ใครฝั่งตรงข้ามก็เหลือห้าเปอร์เซ็นต์เท่ามัน ต่อให้เลือดจะเยอะขนาดไหนนะครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้น ไป ยิงแจวเก็บลาไปได้ พี่ดอพี่ดอหลังแข็งดอนดอนดอน โอ้ไปโรนตีทาโร่ครับ ชุบอีกเอ้ยมาสวยเอ้ยเรามาชุบไปอีกชุบ ชุบมาชุบมาสามนะครับ เรียบร้อยเอาสองบาร์ พาบอกกูไม่มีบทรอรอใช้สูตรอยู่ นะฮะรอรอใช้สูตรกระทาฟ้าหน้ากากไม้อยู่ <laughs> แต่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ครับไม่มีบท พอดีเล่นอีกดีไซน์เนี้ย ใส่หน้ากากไม้ทาฟ้าไว้ละลายแทง แต่หน้ากากไม้เลือดต่ำสุดร้อยเหรอวะ หรือว่าเพราะฮีโร่พระ เอามีเพื่อนให้ทาฟ้าแล้ว มายิงไปชิวๆเก็บหนึ่งมีทาฟ้าครับเปลี่ยนเป้าหมาย damage ไม่ลดความเร็วไม่ลด เออความเร็วไม่ลดครับเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว ซอยต่อได้เลย โอ้โหมีกระดาฟ้า เรียกได้ว่าเข้าฮอตเลยก็ได้นะครับ หยิบกาไปแล้วเฮ้ยเอาโชว์ทำไมจะโชว์ให้มันโชว์หน่อยกดเขียวเขาบอกไป ulti ดูดิโชว์เย่เย่แล้ว skill หนึ่งต่อโอ้โห เรียบร้อยฮะมันอยากทำอย่างนี้แหละ มันอยากทำอย่างนี้ตั้งนานแหละ ประเด็นอะ ดีเอาดูใจเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิว่าเดี๋ยวจบเดี๋ยวไปส่อง B E M E N เออ จบเดี๋ยวไปส่องดูนะว่าว่ามีเล่นพระสายแบบนี้อีกไหม เดี๋ยวไปส่องเดี๋ยวไปส่องน่าสนใจ แต่มันต้องมีหน้ากากไม้กับกระทาฟ้า เพราะพระมีปีกไงพระไม่ตายเลือดน้อย skill หนึ่งส่วนเรียบร้อยล่วง แต่ว่าเก็บสองโอ้โห เก็บสามอ่ะไอชุบอีกแล้วให้มันชุบอุ้ยโอ้อ้าวชิบหายตาย <laughs> โอ้ให้มันชุบนี่สามตัวเลือดเหลือคนละสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจ้วงต่อได้เลยเนี่ย มาเราเกิดแบบนึงครับ มาเกิดมาครับเอาของแล้วชิวๆ เรียบร้อย ไป ตอนนี้ เกมพวกมึงไม่ได้ขนาดนี้หรอกอะไรวะ ถ้าทีมกูไม่แจกกันนี่
You make me smile already.
จบไปแล้ว ไอตัวนี้ไม่ชุบอ่ะ เดินมาอีกนิดนึงจะชุบได้ไอ้นี่ด้วยเนี่ย วาดอนเนี่ย ดอนเจอพระไปเอาของ damage ดีกว่านี่
Time to fly!
เลือดไม่มีประโยชน์นะเนี่ย
You're it!
มาเพื่อนรถก็ให้แล้วอุ้ยสะท้อนสะท้อนนะสามทีพอ
Together we can do anything. That was because you're not nice.
ไปทางเดียวจบเลย ไม่ดีบ้านซะด้วย ไม่คอนซะด้วยนะมาสี่คอนไปดีเล่นตามใหม่ โหสองที เจอดวงรถกอไปนะครับ ไปเราบอกกูอยากจบแล้ว ครับยมเสียบ ไปไหนอ่ะโอ้โหเก็บสองเก็บมีมีเกิดเหรอ มาเกิดมาขาบอไป เฮ้ยมีโทเค็น รออะไรอ่ะ เอ้าด้วงตาย เรียบร้อยเอาสามทางไป จี จี เขาบอเลย เออมีของ ปึ๊บอ้าวชิบหายโดนแล้วตัวทองตัวใหญ่ไปตัวใหญ่สู้ตัวใหญ่เออดูดูใหญ่ครับบอกไปดี มีปีกโอ้โหดูดิซอยโคตรซอยโคตรไวเอ้ยสามเก้าหอยตัวดิ ตัวดีเพื่อน อ๋ออะไรครับซาเวดนั่นนี่ เกือบเกือบใส่ปีกไม่ทันนะเมื่อกี้เนี่ย ปีกเกือบลงไม่ทันนะ อ้าว เจอดอนกิ้งมาตายเฮียพระ โอ้ไม่ได้โชว์เท่เลยอาจารย์กระทาฟ้าหน่อย จะตีกระทาฟ้าโดนดอนกิ้งมาตายซะแล้ว โอ้โชว์โชว์ช่ำเลยฮะ โอ้โชว์ช่ำซื้อเกิดมาต่อแล้ว <laughs> แล้วเลือด สองพันห้าไว้ก็จะลดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ขอตัวหนึ่งเออขอตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ขอตัวเดียวอีกตัวเดียวโหตายก่อนนะ อีกตัวเดียวก็ไม่ได้นี่นี่พระเอกพระเอกดู เอาไม่เปิดหน้ากากไม้เหรอเปิดอยู่โอ้แต่ว่ากว่าสองพันห้าจะเหลือหนึ่งร้อยแม่งหลายนาทีอยู่เนี่ย ใส่ปีกไปแล้ว อ้าวจบแล้วครับอยู่ที่สามจุดเก้าตัว เดี๋ยวไปดู ดูพระซะหน่อย ไหนมีเล่นแบบเมื่อกี้กว่า เก้าตาหกนี้ตานี้ปะ โอ้มันเล่นมันเล่นหลายหลายเม็ดอยู่นะดูวันมีน่าสนใจป่ะ อ๋อเฮียมันเซียนพระนี่หว่าเนี่ย เซียนพระ คงจะเล่นสายนั้นอะ แต่ว่า ไม่ไม่ไม่รู้ว่าไหนดี นี่ป่ะเอาดีไหมครึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดคิว เนี่ยเนี่ยมันเล่นสายเนี้ยน่าสนใจ นะครับก็ไม่รู้อยากดูเปล่าโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน